เอ็ดพี่เลิกกินเนาะพ่อครัวมื้อนี้น่ะ
หน่อไม้กินนำบ่
อ่า โอ้ก็กินแล้วเนาะเอ็ดแซ่บๆเด้อเอ็ดสุดขี้มือแหละ
แซ่บสุดกับอ้ายนี่แหละแต่ง
ส่วนประกอบมันมีพี่เลอแด่
โอ้หลายอันหลายแนวแหละ
มีเลยแหละอันหลัก
อันนี้แม่นหอมเปรย์ผักขะแยงอันนี้
ๆอ่ะ
แล้วก็มี
มีอะไรอีก
มะเขือจักหน่วยวะเพชรนี้แม่ค้าให้แต่สี่หน่วยนี่ไปซื้อเมื่อกี้นี่นะแล้วก็มะอึก็ได้แต่ซ้ำนี้ไปซื้อเมื่อกี้ทัน
ได้หลายเนาะ
ไม่หลาย
ได้หลายสมราคาขนาดเนาะ
เฮ็ดเด้นี่เฮ็ดนี่หลายบ่เฮ็ด
อืม
เฮ็ด
แม่นอะไรอีกแม่นอะไรอีกแม่นอะไรอีก
เข็มอันนี้นะ อันนี้ก็เอิ้นผักผักหวานผักหวานแล้วก็เลยอันนี้ผักเหม็น
ผักเน่า
ผักคะ ผักเน่าหมดแล้วอันนี้แล้วก็
ดำๆนี่เด้
น้ำ ผักขะแยง
เฮ้ยไม่เลยนะเขาเป็นยัง
<laughs> น้ำผักยะนาง
แล้วก็นอคือพระเอก
หน่อไม้ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อยังบ่ทันได้ตำ
ยังทันได้ตำข้าวเบื่อหั่น
เบิ่งส่วนประกอบไปก่อนแล้วก็สิเบิ่งบาดแต่งบาดปรุงบัดนี้นะ
เสื้อสีมือโลดเสื้อสีมือแซ่บ <laughs> เป็นเลย
ตำข้าวเบื่อตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้เบิ่งผู้ตำหน้าจริงจังขนาด
เทเนาะครัวยุคใหม่
เฮ็ดข้าวเบื่อ
คนอันนี้บ่แม่นข้าวเบื่อ
ยังบ่ได้สำเร็จแล้วแกงหน่อในค่ำคืนนี้แซ่บสุดยอดใส่ผักหวานเด้นี่สุดยอดความแซ่บผู้ชิมอาหารอาหารมื้อนี้เป็นแนวใดพ่อครัวมื้อนี้นะ
แซ่บเนาะข้าวคั่วทั้งทีแต่งเองแซ่บแน่นอน
จ้า
ข้าวคั่วทั้งทีมื้อนี้อาหารต้องแซ่บ
เออ
อ่า
แต่งเองกินเอง
คนเก่งพอ